หากเปรียบครูเป็นเรือจ้างแจวข้ามฝั่ง ทุ่มพลังเพื่อส่งศิษย์สู่จุดหมาย วนเวียนผ่านการลับนับเรียงราย หมื่นเม็ดทรายสู่ฝั่งฝัน ทุกวันคืน สู้ฟันฝ่ากล้าผจญอุปสรรค สู้งานหนักเหนื่อยยากต้องทนฝืน อุดมการณ์คอยประคองให้หยัดยืน ผ่านวันคืนด้วยทุ่มเททั้งใจกาย ถึงวันนี้หมดเวลาในหน้าที่ ถึงวันนี้หมดตำแหน่งที่มาดหมาย ถึงวันนี้เป็นเรือจ้างที่วางพาย เสียงระฆังเลือนหายให้จำจร ขอคุณครูผู้ทุ่มเทจนผ่านพ้น ผู้สร้างคนด้วยวิญญาณผ่านคำสอน ผู้สร้างชาติมาดมั่นไม่อาทร ผลบุญย้อนให้โชคดีมีสุขเทิน
ด้วยสัจจะที่ฉันปฏิญาณให้ไปฉันภูมิใจที่ทำตามได้จริง
ด้วยเกียรติยศและความภาคภูมิใจต่อผู้เกษียณอายุราชการประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งทุกท่านได้ภาคเพียรบนเส้นทางที่สร้างสรรค์
ฉันรู้สึก
จนสู่เส้นชัยในวัยเกษียณ
โชคดีที่ได้เกิดมา
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุบลราชธานีเขตสี่
สวมเครื่องแบบสม
ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา
ยาข้าราชการ
ขอแสดงมุทิตาคารวะ
และได้ทำภาระ
กสิณานุสรณ์ ต่อผู้เกษียณอายุราชการ
หน้าที
ทั้ง
่สำคัญรับใช้งานเพื่อพ่อหลวงแห่งไทย
แปดสิบเจ็ดท่าน ดังนี้
สารประโยชน์ของชาติและปวงประชา เหมือนคำสัตย์สัญญาที่